ทำไมมันดูเยอะๆวะไอ้เหี้ย
สองตี้สองตี้สองตี้ ไอสัตว์สองมาเนี่ย
ไม่รู้กูลง
กูเห็นสามอ่ะ
สามตี้ไอสัตว์มีตี้ลงช้าด้วยตี้หนึ่ง
กูลงฝั่งสามแยกละ กูลงฝั่งสามแยกอะ ให้มันลงไปบวกกันตรงกลางอะ
ลงด้วยพร้อมหนี
เนี่ยเราลงเราลงปลายๆก็ได้
ขอบคุณดาวห้าสิบอย่างนั้นลงได้ขอบคุณครับ
ถ้าลงแค่โซนฝั่งเราก็ได้เนี่ย
โอ้เชี่ยเยอะสัตว์
สามแยกก็ไม่มีคน
โอ้โห
ลงแค่ฝั่งเราก็ได้
เต็มเลยสัตว์ ไว้เถอะ
แต่บอกว่าเรามากับเรามากับพ่อค้ารับเก็บแรงนะเว้ยตอนเนี้ย
โอเคนะ
ค้ารับเก็บแรงเจซี่นะมึงเห็นไหมนะ
ไปแล้ว
ทุกตาที่เราเล่นมันจะบวกแต้มแรงมันจะบวกเว้ยบวก
ก็ดีแล้วอย่างน้อยก็มีคนลากแรงให้กู
เฮ้ยรถวาร์ปทำไมวาร์ปอ่ะ
เฮ้ยอีฟตี้ตาย ตกลงมันให้อ่านว่าอีฟตี้เลยใช่ไหม
อีกสี่
มันไม่มีชื่อเรียกจำเพาะใช่ไหม ไอ เอฟ ที วาย อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ แต่กูไม่มีเกาะตอนเนี้ยไอสัตว์ คุณสี่บ้านกูมีอันหนึ่งกูไม่มียาสักอันเลยว่ะ สโคปเล็กก็ไม่มี กูหาหลอยแม่งดีกว่า
เฮ้ยบ้านนี้ไม่มีดาดฟ้าวะ
มาโมโซซีโร่
ซัดกันหนักจัง
จะหมดแล้ว เหลือไม่กี่ตัวเอง
แกเว้ย เต็มหมวกเลย
ยังไม่ได้แชร์ลิงก์ stream เลยขอนอนแชร์ลิงก์ stream แป๊บนะ
ไหนคนสี่อยู่ไหน
บ้านเทพขึ้นไปเลยนั่นแหละ
วันนี้มาเสื้อมีสวัสดีครับ อ่านว่าอะไรอ่ะคุณเหมยเหรอ ติดตาม มอนได้ที่ ไอ จี
เนี่ยขอบเล็กมีฮอลโล
มาละ
เรียโยชิเมมโมรี
กูเดินแล้วนะ
ไประไประ
เหี้ยหมวก
โอ้ย ยิงได้ไหมเนี่ยของคนสาม
นี่เขาอยู่ฝั่งเนี้ย
ตดเหรอ แม่ตด
มีนะแถมมักสี่อ่ะ
ไม่เจอใครเลย สัตว์อยู่ดีก็เงียบ
อ่ามาแล้ว
แป๊บนึงนะยังไม่ได้แชร์ลิงก์ stream
เออ
อ่า
บ้านนี้ตัวหนึ่ง
อันนี้นี่ตัดฟ้าตัดฟ้าอุ้ยเฮ้ยน่ายิงสัตว์ ไม่น่าลงรถอ่ะ
โดดลง สรุปไอ้ใกล้เรามีวะเนี่ย
ไม่สูบไม่ไม่เห็นนะ มันไปชาร์จว่ะมันโดดลงไปชาร์จนะ
เดี๋ยวพงศธรเดี๋ยวคุณยันโจดีครับ กูมาละ ปืนเคาะก็ไม่มี
เฮ้ยปีนหลังคาเต็มเลยไอ้เหี้ยมานี่มาเก็ตมาร์คสาม
โอเค
เฮ้ยน็อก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 
แต่กันแล้ว เห็นตัวน็อกปะ
ไม่เห็นวะ คานลงหลังคาอะไรเตะ
ก็ฉันมีเธอไว้ฟัก
แล้วกิจไปไหนวะกิจหลุดเหรอวะ
ถ้ากูไปเข้าทางนี้กูน่าจะยิงฟรี
อ่ากิจให้ นี่แล้วเขาทำหลุดมั้ง
แล้วตรงนี้สองตัวมาร์คสี่กูเลย
เก๋เพื่อน
ลูกเสือเขามาจับมือขวา
ยื่นมือมาจับมือกูเฉยอ่ะ
ใช่ไม่ใช่
จะน็อกตัวหนึ่งวะ หลังมาร์เก็ตสามตัวใช่ไหมเห็นล่าสุดสามตัวมาร์คสาม
ไม่ใช่
สโมกเกิดบาร์เลยขวามือแต่กูไม่เห็นใครละตอนเนี้ย
พี่นิวเมื่อวานที่หนูหลุดอ่ะ หนูรอคิวสามรอบ
กูไม่เห็นใครอีกแล้ว
หลับเหรอ
สองรอบแรกหลับ
เว้ย
คือหนูลืมตาขึ้นมาร้อยยี่สิบ
เฮ้ยยังอยู่นู่นเลย มาร์กู
แล้วหนูก็รอเว้ย
ตัวนั้น
สองตัว
แล้วหนูก็วาร์ปไปเลย
นัวเหี้ย
สองตัวบ้านนี้
สามตัวชัวร์นะเออสามตัวเว้ย
เออ
เห็นละเปิดประตู
มันวิ่งมาทางหลัง market
เออยังมันยังสะพายวี
สองตัวเลย
เอส อยู่เลย เฮ้ยเหี้ยบ้านนี้ก็มี
บ้านนี้คือบ้านไหนมึงอ่ะ
เนี่ยวิ่งอยู่หน้ากูเนี่ย
น่าจะเป็นตี้หนีบ้านนั้นอ่ะ
โอ้แล้วกูกูไม่มีปืนเคาะ
หนึ่งนะแอร์เย็นว่ะ
ในเลสตัวหนึ่งนะไอ้เต้
พี่นิว
เออตรงนี้ mark สี่กู
ครับ
ของอ่ะมันน่าจะไอ้นี่เว้ย
มันวิ่งกลับมาตอง mark สี่
เออกูเห็นแล้ว
กูดักอยู่
อะไรวะ
กูมองอยู่
ตุ่มเข้า คนในตี
วิ่งมาหลัง market แล้วเพื่อน
โอเคเว้ย
มันเข้ามาใน market ป่ะเออนี่ไงข้างใน ว้าวโดนไปดี
โอเค
มีตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง
เครื่องมันน่าจะโลหมดเลย
ข้างในตัวหนึ่งหรือว่าอะไรมอน
ใช่ใช่ไอข้างหลังของ market แต่อยู่ข้างในอ่ะ
ในห้องเออในห้องง่ายแต่
เฮ้เข้าไปแล้ว ในห้องน้ำ
ตัวตรงกูหายไปไหนวะ
ไม่น็อกว่ะมอน เดี๋ยวยิงให้
เฮ้ยโอ้โหไม่ตายวะ
โอ้โหโคุยไม่ทันว่ะ เหลือบ้านมั้ยปะ
หลังเออเหลือบ้าน
หลังบ้านเหรอ
ใช่พี่บ้านเขียว
เออเออได้ยินเสียงละ
เฮ้ยโดดลงไปอยู่ข้าง
อุ้ยเฮียมอนเอาแกไอ้สัตว์
เย็ดแม่สวนกูเกือบน็อก
ยา
เฮ้ยโทษเลยเฮีย
มันดันไปละกูถอนละคุณสามอ่ะ
โอเคพี่
โว้ย
ไม่ถ้าเป็นปืนกลคือไม่มีใครตายเว้ยกูบอกให้กูแต้มต่ำอ่ะกูปืนแล้ววะ
หมดวะ
เอ็ม เค เฮีย
ไม่ถ้ากูถ้ากูเป็นปืนเคาะมึงก็ไปตายเหมือนกัน
ไม่ใช่เซนนึกว่าน็อกนะเว้ยแม่ง drop shot ไอ้สัส
กูเอ้ยเอ็ดว่า ได้ตะคามาสัตว์ยิงกับแม่งไม่ไหวอุ้ยคุณหกเจ๋วเลย กูรู้พวกมึงต้องมีของดี
ไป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 มีคิวป่ะมีคิวเปล่า
นี่ หนึ่งคิวสอง assist อ่ะ
โอ้ยถ้าอย่างนั้น
ได้อยู่
ติด top สิบก็บวกอยู่โอ้ยเหลือน้อยยังไงก็บวกดูเกมนี่น่ะเหลือสามเจ็ดนะอ่ะ
คิว
ไปหายิงกลางวงอ่ะยังไงก็บวก พอตีแรงแล้วแม่งชิลดีว่ะอะไรนะ
ไม่นึกว่าน็อกแล้ว นึกว่าน็อกแล้วเฮียมันกดหมอบ
ใช่ใช่ตีแรงไงก็ชิวไปเตะ เอ๊ะโอ้
แจ็คลี่ออฟไลน์เฮ้ย แจ็คลี่ออฟไลน์
ดีครับพี่ทิชชัยสวัสดีคุณยันโจสวัสดีพงษ์ทองสวัสดีครับไปดิไอ้ตองไป
ไปเด็กไป รถร้อยไหนจอดไหนไว้เตะ
รถเราก็จอดตรงนี้ตรงนี้
แจ็คลี่ไปไหนอะแจ็คลี่ออฟไลน์อ่ะ
น่าจะตื่นแล้วไอ้เรียวเนี่ยมีเรืออยู่
รถร้อยก็ยังไม่มีคนเอานะ ที่ที่หนีมึงตายยังไงโบ
ไม่มันไม่ได้หนีกูมันวิ่งไปใส่มึงนั่นแหละ
มันคือเพื่อนมันไง
ใช่
ตัวท้ายอะ
เออแล้วกูเอาคายิงแม่งไอสัตว์ หวย ปืนขยะไอ้เหี้ย
เฮ้ย ไม่น่าแม่นเปิดน็อกแม่งเลยเฮียตายฟรีเลยกูไอ้สัสค่อยๆเล่นก็จบแล้วไอ้เฮียกูอยากเล่นไงไม่ใช่หรอก
ชั่ว ชั่ว
ไป ใจมึงขึ้นกันเปล่าวะเวลามึงสองเม็ดเขาน็อกอะ
ใจกูไม่ขึ้นกูสองเม็ดน้องแล้วกูก็สองเม็ดซ้ำไง
มันซ้ำไม่ได้ดิมันโผล่แค่หัวมันยิงแค่หัวก็เลย
มึง ตอนที่มันตอนที่มันกำลังเอ้ยเฮียมีคนเปลี่ยนระบบตอนที่มันกำลังจะแอนิเมชันล่วงอะ ล่วงลงไปน็อกอะกูยิงซ้ำหัวเลยมอนเป็นไง
ใช่เหรอ
เออเป็นไงกูเก่งปะ
ไอสัตว์ มึงก็เกินไปไอ้เหี้ยแอนิเมชันนั้นไม่ทำ damage เว้ย
กูเก่งปะกูยิงทะลุแอนิเมชันไปเลย
เหลือใจเชื่อไม่แปลกใจหรอกทำไมเอถึงเล่นดี
เยลู
ปักดีปักดี
เยลูมอนปากดีจัด อ้วนม่อนบอกว่าเล่นอย่างนี้ไม่แปลกใจหรอกทำไม เอ็กซ์ ดับเบิลยู ถึงเล่นดี มันแซะโบ ไม่รู้เหมือนกัน
ระระระ
ก็แต่เมื่อวานเมื่อวานตอนตอนที่ลองไปซ้อมไอ้ซ้อมซ้อมห้อง เอ แป อันนั้นคือ กูว่าของไทยตึงกว่าเยอะว่ะเอาจากใจกูเลยนะ
ใช่ใช่ ก็คือไม่เล่นอยู่สู้ได้สัตว์ไม่เล่น PUBG เลยอ่ะ
เออเราไม่ได้เล่นแต่เรายิงสู้ได้อะ
คนไทยนี่แม่งเห็นหน้าก็หายแล้ว
คนไทยมันเออดูกูว่าคมกว่าเยอะเลยมั้ง
The one that got away ไปไหนดีวะเนี่ย
ไปเลยไปเลยเดี๋ยววงก็ดีกลับไปเลยบ้านไหนก็ได้สองหลังเนี้ย
ไปอะ
ยังแม่
อยากได้
ไปเลย
งไม่เปิดสักหลังเลยครับ
อยากอยากได้คิวเยอะๆก็หลังติ๊กหนึ่ง
น้ำมันจะหมดไอสัตว์
อยากอยู่ยันแชมป์ก็หลังโกดังแค่นั้นแหละสองที่เลือกเอา
โอ้
โอ้
โห
เหลือจะเชื่อ
ไม่ไม่ได้กดชิปไว้ที่อ่ะ จะลงป่ะ
เดี๋ยวนี้มันยากมันเดี๋ยวนี้มันยากเว้ยตรงเนี้ยกูกูว่าเป็นหลายรอบแล้ว
มันไม่ มันกูเอาจริงๆแล้วดาเซียมันแรงกว่าจิ๊บถูกไหม แต่
มันต้องมันไม่ไม่ไม่ใช่อย่างไม่ใช่อย่างนั้นนะโบไม่ใช่เกี่ยวกับแรงคือมันต้องหันหน้าตรง แบบตรงตรงไอ้นั่นเลยอะ
ไม่คือถ้าเป็นรถจิ๊บอะถ้าเป็นรถจิ๊บอะมันจะไม่ติดกระจังหน้ามึงงงป่ะเหมือนรถมันสูงกว่า
ใช่
ถ้าเป็นรถจิ๊บอะมันง่ายไอ้เหี้ยเหมือนรถมันสูงกว่าเว้ยมันไม่ติดกระจังหน้าไงแต่พอมันเป็นดาเซียมันติดกระจังหน้าเว้ย
ไอ้
เพราะรถแม่งโหลดต่ำไอ้เหี้ยเมื่อกี้เลยชน
ถ้าจะเอาชัวร์คือต้องแบบเป็นรูปบวกอะต้องต้องข้ามแบบรูปบวกอะ
เออ
แนวรถแบบตรงๆอะ
ถ้ารถจิ๊บนี่สบายไอ้เหี้ยจะขับเฉี่ยวขับข้างเหี้ยถ้าความไวมาพอก็คือจบ
ได้บอกไอเยลเปลี่ยนที่ฟาร์ม ไม่มีคนเลยวะทำไมเงียบลงวะ
วันนี้มันมีห้องห้องวันนี้มันมีแข่งอะไรปะ
มีแข่ง
มีเอพีเอส
เอพีเอสไง
เอเบริโอเหรอ
เออริโออ่ะ
โอ้แล้วเราไปซ้อมโอนิกไอ้เหี้ย
สบายอ่ะมึง
เฮ้ยเดี๋ยวก็เจอกันนี่ในโอนิกอะ
ก็คือเจอกูแค่นั้นน่ะไอสัตว์ วงมึงไม่ต้องเข้าหรอกยิงกับกูเนี่ย
เดี๋ยวก็เจอกันนี่ อย่านะพวกกูมีบัฟนะ
โอ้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 
เฮ้ย
เราอยากจะไม่ถึงแล้วไม่เท่าไหร่ไอสัตว์
ลงมาดึงพอดี
น้ำมันก็หมด
กูพวกกูพวกกูมีบัฟเด็กกันนะอย่านะ
อ่ามึงมีเด็กใช่ป่ะกูมีลักมาดิ
อ๋อเน้นเน้นเน้นลูกฟุกเหรอ
กูอ่ะเน้นดวง กดนี้มันต้องใช้ดวงไงป่ะจะได้เล่นง่ายหน่อย ดีเลย สามจี ใช่ไหม
ไอ้มึงเล่นตรงนี้ก็ได้นะเว้ย
ใช่ สองตัว
เพราะสุดท้ายถ้าวงดีดกลับมาตรงติ๊กหนึ่งก็เล่นง่ายเหมือนกันนะ
ได้ได้โอกาสวอร์มปืนเคาะพอดีเลย อุ้ยสัตว์เม็ดแรกมั่งเปิดเข้าหัวกูก่อนเลย วอร์มปืนเคาะสักหน่อย
แต่ส่วนมากวงถ้ามันจะดีดกลับขวาล่างมันก็จะจบอยู่ระหว่างบ้านเฮียเนี่ยเนาะ
ไม่เกินแล้วหรอก ตัดสินวงนี้แหละจะไปบนหรือไปล่าง
ถ้าแม่งดีดบนสุดก็คือจบเฮียนี่แล้วอ่ะ
อ้าว สามจี ไปไหนแล้ววะ
จีออกก็ดีดิเฮ้ยเราเล่นชิววิ่งหนีเราหมดเลยไอ้เหี้ย
งง
เราเล่นเล่นอย่างนี้ได้อยู่
บ้านนี้ก็หนึ่ง
ไว้ กูจะวอร์มปืนเคาะ ไปเฉย
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนท้ายวงมึงได้ยิงเยอะแน่มึงรอดูเลย
กูอยากยิงตอนนี้ก่อนไงท้ายวงจะได้แบบเก็บคิวใช่ไหม ของแม่งอยู่ อืมเรียกตีนเรียกแขกด้วยกูอะ แม่งใช้ เอ็ม เค ด้วย กูใส่หมวกเดิมก่อน เผื่อหมวกแตก
โผล่มาแล้วพี่ออนสามจี
กูไม่เห็น
เฮ้ยมันถือมัน เอ็ม เค เลยวะ
มัน เอ็ม เค นี่มันก็ยิงอยู่นะ
เอ๊ะ
เอาหมวกนี้ออกไปแตกก่อนไอ้สัตว์ หมวกใหม่ค่อยเก็บ
แต่การปิโกะมาเฉยเลยเมื่อคืน การกากอะ
อ้าว
นั่นแน่กูดูไม่มาไอสัตว์
บ้านนะโอ้
ใช่บ้าน
ลงบนโว้ย
บนปะ
ลงบนลงบน
เฮ้ยหลอกหลอกเดี๋ยวก็มาอีก
ไปชิว
ตกแถวนี้แหละไอ้เหี้ยไม่ไปไหนหรอก
มันออกว่ะมันไปรวมบ้านนี้
มึงว่าบ้านโกดังมีคนปะ
ไม่มีหรอกสามสิบคนไอ้เหี้ย
มี
หากูไม่เจอ
มีไหม แล้วที่ดูดอยู่นั่นแหละ
อะไร
อืม
ทำไมกูถึงไม่เห็นมันวะ
สงสัยจันโมมาจะเลิกจริงไม่หรอกแต่มันก็มาเล่น
เสีย
เอ้า มึงจะบอกว่าเจซี่ที่กูเคยเจอในเซิร์ฟนี่คือมึงเหรอไอ้เตะ
ไม่ใช่
แต่กูเคยเจอนะเว้ยคนเนี้ย
นี่รหัสรหัสเขามา
ลำจี้ขับรถ
เล่นหนึ่งแพทเล่นหนึ่งไดสามไง เจซี่ชื่อเจไงเพื่อนของแอมยูมามั้ง
ลงมาแล้ว โอ้โหเย็ดแม่ เอ็ม เค ว่ะ ชิคแพดก็ไม่มี
ตันหัวมัน
ไม่มีชิคแพด เล่นเปล่าไอตองจะเล่นเปล่า
ไม่ไม่เล่นไม่เล่นไม่นี่
ว้ายเอ้ยจะได้ว่ะปืนก็แรง ไม่เป็นไรไม่มีชิคแพดกูก็เล่นได้
มันก็ยิงเหมือนมินิป่ะวะ
อืม ไม่ต้องใช้หรอกชิคแพดอะ
คือเอาง่ายๆอ่ะมึงอยากคลิกยิงใครอยากคลิกรัวเกินไปก็จบแล้วไอ้ปืน เอ็ม เค เฮียเนี่ย
คลิกรัวได้เพราะว่าไม่มี cheek pad แต่ถ้ามี cheek pad คลิกรัวไม่ได้
เฮ้ยไอ้เฮียนี่นั่งมองหน้ากูไอ้สัตว์
อืม
สองตัวพี่ออนมาสาม
เดี๋ยวละห้องน้ำ
สามตัวเลย เฮียวิ่งก่อนแล้วกู หลังห้องน้ำ
เอ่อมีสองตัวเดียวอยู่หลังห้องน้ำวิ่งจะวิ่งออก
น็อกตัวนึง
หลังห้องน้ำเจ็บ ตัวไหนน็อกสโมกเหรอ
ใช่ใช่ใช่สโมกห้องน้ำ
ไอ้เฮียโบเบิ้ลตรงนะแต่เบิ้ลไม่โดนว่ะ
ห้ามันดิ
ห้องน้ำล่าง
เอ็ม เค กูไม่ค่อยได้เล่นไอ้เหี้ย
ไอ้สโมกบนมีตัวหนึ่งใช่ปะอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ถ้าเม็ดแรกโดนก็คือโดนอ่ะ โอ้บ้าน
ก็คือถ้าอยู่ก็คือถ้าอยู่นิ่งๆก็คือตายอ่ะแค่นั้นแหละ
บ้านเฮียนี่
อย่าอยู่นิ่งแล้วกันไอ้สัตว์ ห้องน้ำน็อกสโมกบนก็วิ่งไปแล้วมั้งไม่แน่ใจว่ะ
โอเคพี่ มองหาสโมกบนอยู่
ไล่ฆ่าไปเรื่อยๆต้องไล่ฆ่าไปเรื่อยแล้วอย่างนี้เลย
กูมาถึงขนาดนี้ละไอ้สัตว์ แล้วรถมันอยู่ไหนวะ
วิ่งขึ้นบนมาละ มาสามห้องน้ำมาสามแล้ว
เห็นละ
มันไม่มีรถมันเดินออกมั้ง วิ่งไปไหนอ่ะน้อง โอเคมีเพื่อนล็อกอยู่ไอ้สัตว์ไม่บอกกู
ไอ้ตองอย่างนิ่งเนี่ยมันยิงไม่โดนหัวไอ้ตองเลยอะ ติ่มอยู่นะไอ้โบมันหนีอย่างเดียวเลยเมื่อกี้ ตรงๆเลยโบตรงๆเลย
เออเออเออสองตัวละ
มันใส่นี่เปล่าเก็บแรง
เฮ้ยฆ่าเสร็จแล้วต้องรีบกลับเอารถนะเนี่ยเพราะเดี๋ยวสุดท้ายมึงตายบ้าน
ไม่ก็เอากลับไปเอาไม่ได้เรารถไม่มีน้ำมัน กลับไปก็เท่าไหร่เฮีย
แล้วมึงยิงโดนกูได้ไงวะ
อ้าวเชี่ยนี่ไม่รู้เลยสัตว์ว่า คนฉีกมา
ปิดมุมแล้วไงวะ
ทุกทันไหมเนี่ย
ไม่น่าปะ
ทันมาวะ ถ้าถึงตัวทันถ้าถึงตัวทัน
ทัน ทัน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 
โอเค
แต่ต้องถึงตัวมึงเก็บปืนเลยดิโบ
ไอ้เฮียนั่นก็ชุบเหรอวะ
แล้วมึงจะสู้บ้านยังไงอ่ะมุมเนี้ย
พี่นิวโอดินหมดแล้วเหรอ
ไม่ยากหรอกก็มึงว่ามึงก็เนี่ยมึงก็วิ่งไปเงี้ยแล้วก็วัดแม่งตรงๆเนี่ยไอ้สัตว์
ต้องต้องไปตรงนี้ เออ
เอาเฮียนี้ก่อนเลย
อันนี้นี่ไงนี่ไงมึงวิ่งอย่างนี้ก่อนแล้วมึงค่อยค่อยเชียบขึ้นอย่างนี้เออ
มันวิ่งมาแล้วในหมกไอไฮไลท์ผมเลย วิ่งมาถึงถนนแล้วมั้งเสือครับ
อาศพกูโว้ย
หินต้นไม้
นี่เออเห็นนี่ตัวนึง
เฮ้ยอยากเล่นหน่อยสัตว์
เฮ้ยถ้าไม่ตายต้นเกมนั้นได้เล่นยาวๆเหี้ย
แม่ หัวกูก็เพื่อมเลย
เอาไปแล้ว
ต้องลงขวาก่อนอะ
น้ำยาก่อน
แล้วค่อยแล้วค่อยสโลปซ้ายเอา
โอเค
เฮ้ยมีคนอยู่นี่เต็มเลยนะเว้ยลองด้วย
นะ
เออเห็นละ
เส้นเขียว
อันตรายแค่บ้านซ้ายใกล้นี่แหละไอ้เหี้ย
บอกมันดิว่า
น่าจะออกไปเลยตรงนี้แล้ว
บอกมันว่าคุย
ไม่ล่าสุดยังมีอยู่เลยตองมันยังยิงไอ้โบอยู่เลยจากบ้านอะ
อ๋อเหรอโอเค
รอเฮียยิงกูเนี่ย
เดี๋ยวมันมันก็ต้องไปตีอะข้างหน้านะ
ตี้เดียวกันปะ กูว่าตี้เดียวกัน
ไม่รู้
ไม่น่าใช่ปะไม่น่า
นะ
ไม่น่าใช่
ใช่นะที่ยิงไปสองแล้วหินหิน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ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 ตี้หินน่ะคือคนละตี้แต่หมายถึงตี้บ้านที่ยิงอ่ะ
หินตัวหนึ่งแล้วมีตัวค้ำอีกตัวหนึ่ง รถตีกับบ้านนะนะ อ๋อไม่รู้
แต่ที่ตี้บ้านตี้ตี้บ้านที่ยิงเรากับไอตัวรถเนี่ยกูว่าตี้เดียวกันไอรถที่ไอตองเห็นน่ะ
ต้องพักปั๊มยาก่อน
เฮ้ยเล่นแบบบิดวันนั้นก็ได้นะเว้ยติ่มให้ซ้ายไม่รู้ก็ได้นะเนี่ย ถ้าซ้ายไม่รู้แล้วแล้วค่อยเดินค่อยเดินไปตบหลังมันอีกทีไง
นอน
อย่าอย่าหามาเห็นกูอย่ามากูอย่ามาเห็นกู
ซ้ายไม่รู้นะซ้ายยังไม่เห็นเรานะตอนเนี้ย
กู
เฮ้ยวันนั้นมิดก็ เอ็ม เค นี่หว่า HoN_BoYa ตรงเนี้ย
ต้องวอร์มก่อน เอ แอล ไอ สัตว์
เอาเหรอเก็บเสียงกันรู้แค่ว่าเก็บเสียงอะ
เออที่ยิงปะแปะปะแปะไปเรื่อย
ลืบ
ไงติ๊กสี่บอกแล้วสุดท้ายวงมันก็ดีกลับมาติ๊กลิงนี่แหละ
อ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีคนมีมันมันมองขอบวงว่ะสองตี้นะ
เออมันมองไอ้ตีนะตัวนั้น
คนละตี้กับเส้นเหลืองนะ
ตายตายวงไปละ
เอาตายวงไปแล้ว
ไม่ได้แล้ว
มึงว่ามันจะตีบ้านปะถ้ามันตีบ้านคือพวกมึงสวยจัดอะบอกให้
มันไม่ตีหรอกไอ้สัตว์ เป็นฟรีบ้านมีคนไม่ลงลง ทำไมมันดูเงียบๆจังวะ
บ้านนี้แนวนะ
บ้านบ้านบ้านโกดังมี
เงียบเฮ้ยมีมี
มีมีมี
มีนะ
มีมีมี
มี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 
เสียงมันดังตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
เฮ้ยกูว่ามึงพยายามมึงพยายาม
ต้องลุ้นให้เฮียเนี่ยไปตีเนี่ย
ถ้ามึงไปซ้ายไม่ได้อะมึงพยายามไปอย่างนี้เปล่าถ้าไอ้ถ้าไอ้นี่มันไม่ตีบ้านอะ
เออ
แล้วมึงแล้วมึงชิดตีบ้านค่ะติ๊กหนึ่งเอาอะ
เฮ้ยมันยิงกันน็อกเนี่ย
มันน็อกเลยวะ เออ มีทางไหม
มีมีแต่มึงต้องนี่ไงเดินไปเลยเดิน
เฮ้ยบ้าน
เฮ้ยซ้ายซ้ายตายหนึ่งนะเว้ยบ้านยิงซ้ายตาย
ไปเลยแบบ
เออ
หนึ่งนะเว้ย
เนี่ยบ้านอันเนี้ยบ้านออกมาเนี่ยมักมัก
บ้านมันออกไปเล่นเนินซ้ายด้วย ใช่ใช่
ดีนะกูไม่ซัดแม่งเอ้ยสองตัวเลย
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยถ้าซัดน็อกได้สองคือซัดเลย
เปิดตัวหมวกสามคนนะตอง
เฮ้ยไม่โดนเลยพ่อมึงอะ
ตัวสามอยู่ไหนวะ
เอาอีกตัวนึงอยู่ไหนอะ
เฮ้ยตองยิง นัด
ได้เบส
สามคัน
เดียวเพื่อน
ไอ้โบตามเสียงปืนปืนกล เอาให้น็อกเอาให้น็อก ปล่อยเลยปล่อยเลย smoke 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 ฟังกู smoke ทำทางตัวเองเลยมันโดนน็อกแล้ว
เฮ้ยมันมัน มันโดนมันโดนหลังยิงแน่นอนตอง
smoke ทำทางชิดบ้านเลยติ๊กหนึ่งอะ
บ้านไก่ยิงไม่ได้หรอ
อุ้ยติดหัว
ข้างบนเขาก็ตายแล้ว สมองวิ่งลงไปได้นะ
มึงตีมึงตีแค่บ้านติ๊กหนึ่งพอมากสุดแค่สองตัว
ไปไป
สมองไปแค่สองลูก
มึงว่ามันเล่น smoke ที่เดียวกันไหนโบ
หมดแล้วมัน เออ
อยู่หน้าต่าง
มึงสมองได้อีกป่ะ
หน้าต่างกลาง
บ้านซ้ายตอง
เดี๋ยวกูจะเดี๋ยวกูจะล็อกกูจะล็อกบ้านขวา
หมดแล้วเหลือเหลือสักลูกนึง
กูเปิดกูเปิดกูเปิดขวาไม่ได้
บ้านขวาโผล่มาเพื่อน
บ้านซ้ายบ้านขวาเลย
กูหาทำบ้านซ้ายเจ็บก่อน บ้านซ้ายจะนองละ
มีบ้านขวาหน้าต่างซ้ายพี่
เออ มาดิเฮีย
สัตว์เกาะเอาหมวกกันน็อกไอ้สัตว์
ได้
ไอ้เชี่ย
เว้ย
แล้วได้ได้ลงไอโบลงต่ำได้แล้ว
ไม่ยิง
โอเค
เว้ย
สวยสวยสวย แต่ไอตองเนี่ยไอตองเนี่ยไอตองเนี่ย
อะไรติด
กดดันแม่งก่อน
บ้านขวาเราขาดมาดิ
โอ้โหบ้านขวายิงมึง
สตาร์ทก็เจ็บแล้วไอ้เหี้ยโบโบมึงกวนมึงกวนมาหน่อยดิกวนมาหน่อย
เที่ยบ้านไก่ยิงมาไอ้สัตว์
ไงกูปั่นป่วนมาอยู่แล้วนะ
โอเคเมตรสองก็เจ็บ
เรียบร้อยไม่รอดเพื่อน
ลาก่อน ไอ้น้องเอ้ยถ้ามี
ไอ้เหี้ยมันมีบ้านนี้ยิงไว้บ้านรักษาแม่งแกว่ะ
ถ้ามีสโมกอะสบายแล้ว
แต่
อะไร
ผมว่าวงจบข่าวซ้ายโรงพยาบาลไอ้ก็จบนี่แหละจบนี่หนึ่งนี่แหละ
กู
เนี่ย มันก็ดีลงข้างล่างวงมันเป็นวงล็อกอันเนี้ยวงตายตัว เปิดน็อกหนึ่งตัว แล้วก็เอาปืนกลยิงคมๆหนึ่งตัว เห็นไหมนี่บอกแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยมันน็อกปะวะ
เฮ้ยไม่น่าใช่นะมันไม่น่ามีมุมโดนบ้านนั้นปะ
มันเห็นหน้าบ้านเนี้ยบ้านมาร์คสามมันเปิดนี่มั้ง
เฮ้ยหรือว่าใช่ไว้โบ
ไม่ชัวร์
เนี่ยกูดูอยู่ ยังไงมันก็อยู่สองบ้าน
แต่ถ้าใช่บ้านขวาก็ต้องวิ่งมาชุบอยู่ดีปะ
ใช่บ้านขวาต้องเออน้องอยู่ชุบ
มันเหลือแค่สองคนแล้วเนี่ย เฮ้ย โบ
แล้วเสียงมินิมันเหมือนยิงจากตรงนี้ได้ปะ
บนบ้าน
บ้านนี่หว่า
เฮ้ยมันวิ่งขึ้นไปชุบจริงปะเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กูว่ามันวิ่งขึ้นไปชุบจริงว่ะ
กิจยังเข้าไม่ได้เลย
สวัสดีครับโอน้อยออก
ไม่เรียกใครบ้างไหนมอน
กุกกัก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 เนี่ยนะ
เนี่ยเล่นทั้งตีเนี่ย
ไปเจ๊เจ๊ไปดิขอไปรีบลงดันจะได้พักละ
โอ้ย
กิจเข้าได้แล้วเหรอ
นี่ขอนะ
เฮ้ยมัน
เฮ้ยมีคน
ยิงให้กูหน่อย
ยิงให้เรามัน
ส่งให้
ยิงให้กูหน่อยยิงให้กูหน่อย
ยิงให้เรา
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ใช่กิจยังเข้าเกมไม่ได้เลย
อ๋อ
โบรอข้าวนะเดี๋ยวมันก็ต้องมาเล่นโกดังมึงไอ้สองตัวนั้นอ่ะ
คิวคิวอะ
เจ็ดแม่ไอ้เฮียนี่เล่นแต่ละมุมสุดยอด ก็คือถ้าเขาไม่รู้ไอ้โบไอ้โบก็ได้แน่แต่ถ้าเขายิงโดนไอ้โบก็คือปืนเดียว
เดี๋ยวกูยิงกูยิงชุดเดียวกูก็หลบแล้ว
ถ้ามันปืนหนึ่งมึงก็คือเข้าหัวอย่างเดียววะเนี่ยมุมแบบเนี้ย
ได้
ไอ้นิวหลุดเหรอ
นี่หลุด มาแล้ว
ไอ้เฮียนี่ใคร
เล่นเนินเหรอวะ
มัน สวย สวยหมดแล้วแสดงว่ามันน็อกจริงแบบที่เต้บอกตัวนี้แหละ
เออน็อกจริง
เอสอาร์เอ็กซ์ เนี่ยแหละรูทหกหกนี่แหละ
เอาชิคแพดมาเด็กขี้อ่ะ
เฮ้ยเหลือติ๊กหนึ่งที่มันเป็นตี้เศษนะไอ้โบเผื่อมันวิ่งลงระวังนะ
เออให้มันลงมาเลย อีกสองมึงอยู่ไหนวะ
เจนงั้นเจนตามพี่นะพี่จะดูการ์ตูนก่อน
ดูการ์ตูน
ตัวตูนอะไรวะ
พี่รู้ได้ไงว่ามึงจะจบตรงไหน
ดูเรื่องเฮียอะไรที่เป็นเรื่อง
เดาไง เดาเก่ง
พี่เบนโอดินหนูหมดแล้วงั้นหนูไปไอ้นี่ก่อนนะไปตกปลาก่อนนะ
โอเค คือเรื่องเฮียอะไรวะ
ไปเล่นบ้าน
ที่มันเป็นเนี่ย
เผื่อเหลือแล้วมา เหลือสองร้อยอ่ะ
เนี่ยเดน
ตกปลา
เดนน้อยเจ้าอาภินิหารอะ
นั่นคือผมยิงจี้มาสามขี่รถมาแถวนี้
เด็กน้อยเจ้าพี่หาร
น่าแถวนี้มั้ง
มันคือมันเป็นการ์ตูนเกี่ยวที่เป็นมันเคยเอามาทำหนังอะ
โอ้ยกี่สั่งวะเนี่ย
เห็นปะตรงที่ผมติ๊กเป๊ะเลยปะ
อืม
เป็นเกิน
มีคนเล่นปะน่ะหลุมเนี้ย
เฮ้ยรูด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 พ่อแม่มึง
มีมีหลุมไอ้มอนอะ
หลุมไหนวะหลุมนี้ปะ
ไอ้ว่าแค่บีวีสัตว์
แต่เราค่อยๆเล่นจากตรงนี้ด้านนี้มันเป็นเนินอยู่ตรงเนี้ย
ถ้าเดี๋ยวกูข้าวซ้ายให้หมดก่อน
มันมีหินตรงนี้ด้วยนะเนี่ยหินปะหินที่ไอ้ปาร์เกอร์เล่น
อ่าแปดบิตเล่นใช่ใช่
นี่ครับไม่มาดิครับ
ถ้าเป็นหนังมันชื่อเรื่องไอ้เฮียเนี่ยอะไรวะ The Last
The Last Airbender
Airbender เนี่ยเออนั่นแหละ
ที่มันมีสี่ธาตุอ่ะ
เออนั่นแหละ
อะไรวะ
อ๋อมา
โคตรมัน
เดอะรัส
มาศึกสีธาตุเหรอ
เออนั่นแหละมหาศึก
เออนั่นแหละมหา
อ๋อไอ
สีธาตุ
สี่ธาตุ
เด็กเด็กหัวโล้นปะ
เออนั่นแหละ
อ๋อที่มันมีรูปสอนด้วยตรงหัวนะ
สนุกปะ
ก็ไม่แข่งกูอ่ะเข้าไปดูในกลุ่มใน Netflix เว้ย
อะไรนะ
โอ้ยโดนสวนเนาะ
มีลูกมีลูกสองคุณลินเหรอ
รูปสัตว์รูปหัวไง
อ่าลูกมีหก
ไม่ใช่เหรอวะ
แล้วมัน
จุดแล้วก็มีลูกสองคนเหรอ
ไอ้โบไอ้โบมึงดูการ์ตูนยังหรือว่าดูแค่หนัง
ดูแค่หนัง
เขาเออกูตอนแรกกูดูแค่หนังเว้ยแล้วเห็นเข้าไปในกลุ่ม Netflix อะเขาอะเขียนมาช่วย
นี่ไงพี่บัว
บอกว่าในการ์ตูนอะสนุกกว่าเยอะคนด่าหนังเยอะใช่ไหม
ใช่เขาด่าแบบเยอะผมไปดูการ์ตูนแล้วสนุกดี
เพราะ เพราะว่าหนังหนังมันไอ้นี่เว้ยหนังมันทำแบบเปลี่ยนไปเยอะมั้ง
การ์ตูน
เอางี้มันก็อารมณ์เดียวกับดราก้อนบอลน่ะตอนดราก้อนบอลทำหนังโดนด่าไหมมันแค่นั้นเว้ยการ์ตูนคือการ์ตูนถ้ามึงเอาการ์ตูนมาทำหนังอะ ยังไงมันก็คนละ feel อยู่แล้วเว้ยมึงต้องคิดว่ามึงดูหนังเว้ย
ไม่ใช่เนื้อ เนื้อเนื้อเนื้อเรื่องมันเปลี่ยนไปเยอะเว้ย
เรื่องต้นต้นเรื่องอะถูกเว้ยแต่ว่าตั้งแต่กลางถึงท้ายเรื่องแม่ง
ไอ้มินิที่ยิงกูอยู่ไหนวะเจอละ
ไอ้
มั่ว
ใช่ใช่กลาง
บนเขา
ก็เหมือนดราก้อนบอลเปล่าดราก้อนบอลมันก็ คือเขาอยากให้มึงดูอะไรใหม่เขาไม่ได้อยากให้ดูเนื้อเรื่องที่มึงรู้แล้วเว้ย
เอาเป็นเหี้ยเป็นเหี้ยอะไร
อันนี้ในมุมหนังนะเว้ยไม่ใช่ในมุมการ์ตูนนะ
แม่นซะด้วย
ใช่มัน
เพราะมันมันมันการมันคือการ remaster remake เว้ยมันคือเอาการ์ตูนมาทำหนังอะ
เขาบอกว่าต้อง ต้องเอาอะไรวะต้องเอาโครงอะโครงหลักมาแล้วก็เสริมอย่างอื่นแต่ว่าหนังหนังเฮียนี่มันไม่เอาโครงมาไง
ใช่เอาโครงหลักมาแล้วก็เสริมเอา เอาแต่มันเปลี่ยนตั้งแต่โครงเลยเหรอ
ใช่มันมีแค่ต้นเรื่องที่แบบเหนือเหมือนการ์ตูนอะ
โอ้ข่าวมันอยู่ในวงด้วยนี่หว่า
เออเดี๋ยวมันแคมป์ละ
เหมือนอะไรนะหนัง
โอ
ไอ้เขา
เหมือนไอ้มู่มู่หลานปะถ้าจะให้ดีๆก็คือทำแบบมู่หลานนะ
้ไอสัตว์ความเพี้ยบังเกิด
ใช่ปะ
ความเพี้ยบังเกิด
ไม่เคยดูว่ามู่หลาน
โอ้โหหลานสนุก
ที่นี่มาทีหลัง
สนุกจริงมู่หลานอะ
เออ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 
มู่หลาน
ที่เป็น
เออ
โคตรหนุก
หนังอะโคตรมันเลย
ใช่ใช่
นี่เจนจะทำอะไรวะจะลืมอีกแล้วไอ้เหี้ย
หาดูบ้างเลยก่อน
ยูชิกินทั้งแมปเข้าไปไม่ได้มาเพราะโชคช่วย
เอ้ยจะสี่สี่แล้วจะสี่สิบแล้ว
สวัสดีครับ
quest board เพิ่ม
เฮ้ยงู
แม่งหนูรับอะไรหมดแล้วยังตามพี่นิวอยู่แบบเป็นล้าน
ตีหนึ่งแล้วไอ้บอก
ในพวกเนี้ยกูไอ้เหี้ย ก็มีค่าเท่าเดิมอ่ะ
ฮะ อะไรวะ
ถ้าคืนถ้าสมมติวันเนี้ยกูเปิดบอร์ดจนกว่าแบบจบแค่นั้น
อ่า
เดี๋ยว
โอ
เอาจนโดน้นะไอ้เหี้ย